ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม ครับพี่น้องโอ้มาอาณาจักรปอนรถไถนะครับมื้อนี้ คุณพี่น้องเฮือนเพิ่น ว่ามาหลินน้ำเพิ่นครับ แต่ว่ารถไถอยู่อยู่ครับแต่ว่าคือบ่เห็นมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องโอ้ย <laughs> คือบ่เห็นรถกระบะโอ้ยเว้าผิดไปได้เด้อพี่น้องเอ้ย เออ รถไถอยู่ครับผม อ่ะ รถไถอยู่เบิดสองคันนะครับ กระบะเห็นผมเฮ็ดสีม่วงก็ไปเฮ็ดสีเขียว โอ้พากินขี้ก็สิบ่กินขี้นำบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดีพี่น้อง อาณาจักรเพิ่นครับผม รถไถสองคัน เครื่องอัดเฟือง โอ้เพิ่นซื้อหางไถมันใหม่ตัวนี้พี่น้อง เห็นบ่ครับ มายืมพ่วงเพิ่นพี่น้องมายืมพ่วงเพิ่น มาเล่นนำเพิ่นนำแล้วครับ มื้อนี้ผมมาเอาเขียวใบมีดนะครับผม สั่งเพิ่นเฮ็ดให้อีกร้อยอันนะครับผม ก็ยังยังอยู่เจ็ดสิบอันครับตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นโอนเงินให้ก่อนก็มีนะครับผม ยังอยู่เจ็ดสิบอันนะครับผม มาเอาพ่วงเพิ่นครับนี่พ่วง มาเอาพ่วงเพิ่นไปแก้รถไถกันครับผม พ่วงผมมันมันใส่บ่ได้นะครับผม นี่เวียดเขียวของเรา รถไถอยู่อยู่ครับแต่ว่าบ่เห็นคนจักไปทางใด ไปเลาะ หาผู้สาวอ้อปอนรถไถนี่ โอ้ยงานเพิ่นหลายตัวพี่น้องไอ้หนุ่มเวียดเขียวของเราซุมื้อนี้ งานเพิ่นหลายเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ว่าสิมาเล่นนำเพิ่นบ่ได้โทรหาเพิ่นก่อนนะครับผมบ่รู้ว่าเพิ่น ไปเฮ็ดอิหยังอยู่แจใดล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่พ่วงก่อนครับใส่ได้บ่บุล่ะ สลักก็จักอยู่แจใด อึ๊บ สลักบ่มีพี่น้อง <coughs> นี่ครับพ่วงก็ได้ อู้คือต่ำใช่แล้วครับ โอ้ สติกเกอร์ลายทำทาเลยพี่น้องเอ้ย ปอนรถไถว่าซั่น เกี่ยว มันคือหัวสักเนี่ยพี่น้อง บ่ว่าแม่นยางหัว ยางบ่หัวยางบ่หัวครับผม เดี๋ยวไปหาสลักก่อนครับ เจ้าของมันก็บ่อยู่มาลักเอาโลดดอกคือ เกี่ยว เดี๋ยวไปหาสลักเพิ่นก่อนครับสลักห้างสลักเหี่ยสลักเพอยู่ไสบุ <coughs> จักสิไปหาไสล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่หางรถเพิ่นบ่ อาณาจักรเพิ่นครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งอยู่รถน้อยเพิ่นกันครับ ลักเอาเลยเจ้าของเขาบ่อยู่อยากได้หยังก็ลักเอาโลดครับ หึมีอยู่ ใส่ได้บ่บุครับ บ่ได้พี่น้อง มันสั่นครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ อยากได้หยังก็ลักเอาโลดพี่น้องเอ้ยโอ้ เวียดเขียว เหนียวซับเพิ่นว่า จักเหนียวซับหรือละลายซับแล้วพี่น้องเอ้ย เติมน้ำมันอาบเทียบอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เห็นสลักครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาเบิ่งอยู่รถเพิ่นก่อน ลักเอาโลดเด้บ่มีเงินบ่สิลักเอาพร้อม เปิดแนวได้ล่ะ สลัก บ่มีคือกันครับผม ไปเอาไสน้อบาดน้อ โอ้ย เจ้าของเขาก็บ่อยู่ แนวลากเพิ่นนะครับเพิ่นถอดออกเพิ่นเอารถไปเฮ็ดสี แต่ว่า บ่เห็นสลักพี่น้องเดี๋ยวไปหาไสก่อนครับ เอาสลักรถน้อยเพิ่นบ่ จักผมสิไปเอาไส เดี๋ยวเอาส่ำมันได้ก่อน ลักสลักรถน้อยเพิ่นซะก่อนครับ แก้ขัดไปก่อน เออ อึบ ลักรถเป่าแล้วครับ ใส่ได้บ่บุไปลองเบิ่งก่อนครับ ไปเลาะทางใดบุไปหาเลาะเล่นสาวบ่จักพี่น้องเอ้ย สำคัญแท้เดะปอนรถไถนี่ครับผม <coughs> โอ้สลักก็ สั่นกิดิดอยู่ครับ สลักไปไสเบิด ไปพี่น้องถอยรถอีกกันครับผม เดี๋ยวให้ซุปพ่วงข้าวหนึ่งครับผม ครับผม ต่อพ่วงเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ปลายทางกุดกระปุ่นบ้านเรานะครับผม แก้ว โอ้ เจ้าของเขาก็บ่อยู่พี่น้องมาลักเอาเลย เบิดเงินเบิดคำเลยพี่น้องเปิดรถไถนี่ เพิ่นบ่เฮ็ดงานเพิ่นก็บ่อึดเงินใช้คือผม ผมเดะ มีแต่ผมแหละอึดเงินใช้ เพิ่นบ่อึดเงินใช้เดะ หางเพิ่นก็ซื้อใหม่เดะพี่น้อง หางก็ซื้อใหม่ โอ้ หางไถมัน หางยกล่องก็ตัวห้าพันนั่นล่ะครับผม แต่ว่าสลักใหญ่คือบ่มีจั่งวะ สิไปเอาหยัง มาลักเอาของเขาซื่อซื่อดอกครับผม เจ้าของก็จักอยู่ไส ลักเอาโลด เฮ็ดดี ลักเอาเลยครับผม ง่ายดี เดี๋ยวสิโทรถามเพิ่นอยู่ครับ ว่าสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นว่าซั้น เลยบ่ได้โทรหาเพิ่นก่อนครับ มาพ้อผัดบ่พ้อเพิ่นจ้ะ โอ้ย เฮ็ดดีแนวนี้ นะครับ สลักน้อยน้อยย้านมันหลุดนะครับผม เดี๋ยวหาสลักใหม่ก่อนครับผม จักสิไปหาไส เสี่ยงไว้ดีครับ ปอนรถไถนี่ อึบ โอ้ จักไปเลาะทางใดพี่น้องเอ้ย ห้องเครื่องมือเพิ่นก็ล็อกไว้ดีดี ผมสิเอาตัวใดน้อใส่น้อ ถอดเอาอยู่รถไถเพิ่นนี่บ่ สลักจักอยู่ไส สิลักเอาอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ได้บ่ครับ ตัวนี้ก็บ่มีแนวล็อกอีก เพลาอิหยัง ของรถอัดเฟียงบ่ครับ แปดสิบแปดอันพู้นอยู่นี่ รถอยู่เบิดสองครับ แต่ว่าบ่เห็นคนนะครับ สลักก็เสี่ยงไว้ แพงฮอดสลักเว้ย ปอนรถไถ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวแนวนี้ เบิดหม้องหาแล้วพี่น้อง จักสิไปเอาไสแหละ น้ำมันดำ น้ำมันดำ ถอดเอาสลักใบมีดนี่บ่ อู้ บ่ติงคะแนวนี่ หึ ลักเอาเลยครับผม นี่ เฮ็ดดี ถอดเอาสลักใบมีดไปเลยเรา แจ๋ว ก็เป็นตาเหี่ยคือเก่าเดะล่ะครับ จักผมสิเฮ็ดแนวใด เอาไว้ให้เพิ่นคือเก่าดอก มาหาเพิ่นเพิ่นก็บ่อยู่ครับผม บ่เป็นหยัง ลักเอาคือเก่าครับ อย่ามันเหี่ยครับผมบ่มีแนวล็อกพื้น หาพี่น้องได้พ่วงละสิ อวยหนีแล้วครับบัด เรียบร้อยแล้วครับ สาวแหล่ของเรา ได้พ่วงปอนรถไถไปแล้วครับผม อ่ะมาติดตามตอนต่อไปครับว่าสิเอาไปเฮ็ดอิหยังครับพี่น้อง <coughs> บ่ทันบอกครับว่าสิเอาพ่วงไปเฮ็ดหยังนะครับผม รอชมรอชมนะครับผมอ่ะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ